สวัสดีค่ะ ช่องอัมพร Iceland Channel นะคะ ทำดอกไม้มาทำดอกไม้รีวิวดอกไม้ค่ะ เชิญชมเลยนะคะ ตรงนี้มีแต่ดอกไม้เป็นทุ่งเลยนะคะ ดอกไม้รูปีน่า รูปีน่า เป็นทุ่งยาวนะคะ เนินภูเขา นี่เนินขึ้นมานะคะ เนินขึ้นมาเราขึ้นมาเมื่อกี้ จากที่เราลงไปดูทะเล เราก็มีทะเลสวยๆมาให้ดูอีกนะคะภูเขานู่นไกลมากเลยค่ะ ภูเขา วิวทิวทัศน์ของไอซ์แลนด์นะคะ ที่นี่ไม่มีอะไรนะคะ มีดอกไม้กับภูเขา ประเทศเขามีสงบนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์ ชอบประเทศไอซ์แลนด์ค่ะมันสงบ รถไม่เยอะ คนไอซ์แลนด์ก็น่ารัก พูดจาดี ช่วยเหลือ เพื่อนเพื่อนบ้านได้เยอะมากค่ะ คนไอซ์แลนด์ น่ารักมาก ตอนที่มาใหม่ๆ แม่ย่าก็ช่วยขับรถให้ขับรถไม่เป็น เขาก็ดีกับเราอยู่ตลอด นะคะ คนไอซ์แลนด์เป็นคนน่ารักมากค่ะ ชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เนี่ยทางโนนเนี่ยโอ้โหเดินขึ้นมาสูงมากนะคะ ขึ้นมาสูงจริงๆเลยค่ะเนี่ย ชมวิว สวย ชมวิวสวยมากนะคะ ลงไปข้างล่าง ดอกไม้เขาเกิดจากธรรมชาตินะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ สวยๆ เราก็แพ้ดอกไม้นะคะ แพ้เกสรเราเป็นโรคภูมิแพ้ด้วย เราก็ เป็นน้ำมูก มีน้ำมูก ต้องใช้ ยาภูมิแพ้กินนะคะ เราแพ้ บางคนไม่แพ้ ก็สบายไป หินเข้ามาตั้งไว้นะ ไม่ให้คนข้ามไป ไม่ให้รถวิ่งนะคะ เราเดินได้ค่ะ โอ้ฝั่งนู้นทุ่งสวย สีเมฆก็สวยนะคะ เดือนหน้าก็ได้เก็บเห็ดกับบลูเบอรี่แล้วนะเนี่ย เก็บบลูเบอรี่ไปแยมทำแยม กวน จะสนุกมากเลยค่ะ อยู่ประเทศนี้ก็มีอะไรให้น่า ดูน่าทำไปหมดค่ะ ไปเก็บบลูเบอรี่ก็สนุก ลูกแบลูกแบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องอัมพร Iceland Channel ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้มีแต่ดอกไม้ค่ะ สวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ